อี พี ที่สองนะครับ ครั้งที่สามสิบสอง บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆชะอัตโขจตุนังสุทาวาสสักสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติอปิละ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆชะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญปเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโข ทาเทวตาเสยยถาปินะมาภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปปาราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตระภิกขโวสมาทะ หังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิ รักขันติปทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังออินทขีลังโหนหัจ จะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปาหายะปานุ สังเทหังเทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคาตะ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาสะ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ ตังสุนาคะสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ทัตตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะรัง ปะหิตตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัสสีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอตะ โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญปัจจะสเต ยัตวา วะเนกาปิละวัฏฐเว ตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุงญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกทัส สตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริง สัตตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสาสนะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาภุกาอหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตะยิสัทธาภาวะเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสามิคิราหิอนุ ปุพพโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมาภกาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง สาตาคิรา ตีสะหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง อิจเจเตโสฬสสะหัสสา ยักขะ ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง เวสสามิตปัจจะสตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง กุมภีโรราชะคะหิโก ปุเวปุลลัสสะนิเวสะนัง ภิญโญนัง สัตตะสหัสสัง ยักขานา ยักขา นัง ปะริรุปาสติ กุมภีโรราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิตติง วะนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ธตรัฏโฐปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิตติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิตติง วะนัง ปัจฉิมัจฉทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะ นามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิตติง วะนัง อุตตระ อุตตรัจฉทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขา นัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิตติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทัทธัลละมนาอัฏฐังสุ วเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาหูวัจจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะ กินนุมัทธุนิมัทธุจะ ปนาโทโอปมัตโยจะ เทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจะสิกโขเจวะติมพะรูสุริยวชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพา สหราชูภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูพนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเต สะนามัง พระ อภยันตทานาคราชนา นาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะกะเขมะกะ เขมะมะกะสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสุส สมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาอภิสมาอสุรานทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริพุตตานังสัพเพเวโรจะนามะนามกาสันในหิตวา พลิงเสนังพหุพัทธมุทปาขมงสมโยธานิพัทพันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยทธาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาสะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะละหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโคทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัค ขิ มัคคิสิขา ริวะ อาริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูปโน ปโนมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิต วาสิโน ปะระคามหาปะระคา อาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายะ สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกกาการุมมหาการุณาอาคูเว เวคะนะสาสหะ โอทาตะไคยะหา ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชา ส มิสกาจะยะสัสสิโน ทะ ทนะยังอาคาชุนปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง เขมิตาตุสิยามา กัน กัต กันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโสโชโชตินามาจะ อาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยจะอสัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโม คะตรังนาคังจันทวังอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมันโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมโลกานัง มหาพรหมพิติฏฐติ อุป อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัสสโตอาคาปาหาริหาริโตปาริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สพรัหมะเก มาระเสเน อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัทธุโว สัมมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อาเปสยิ ปาณินาตะละมหา ตะ ตะปาลิ ปาณินาตะละมหัชฌะ สรังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโต สวิชชุโก ตถาโสปชุทาวติ สังกุโธอสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวาจักขุมา ตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะระเหระเคหิปะ ปะกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุอิชยุง ชัมเพสัพเพ วิชิตสังคามาภยตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ อี พี ที่สองนะครับ